Why do I pull you close and then ask you to stay? If all it is ain't enough, why is it so hard to say? If all it is ain't.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้จะพามาชม งานขุดสระปรับพื้นที่นะครับ ที่ตำบลพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แปลงนี้เป็นพื้นที่ขนาดสามไร่นะครับ ก็แบ่งขุดสระ สามงานนะครับ เฉพาะตัวสระอย่างเดียวสามงานนะครับ ดินที่ได้จากการขุดสระก็คือมาถมเป็นตัวโคกนะครับ ความสูงสองเมตรนะครับ ก็จะได้ลานดินกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวสระน้ำนะครับสามงานความลึกหกเมตรนะครับ นี่นะครับสระน้ำ ความลึกหกเมตรนะครับ ก็เป็นการขุดชั้นแรกนะครับ ลงไปสองเมตร แล้วก็เว้นตะพักไว้สองเมตรนะครับ แล้วก็ลงไปอีกสองเมตร แล้วก็เว้นไว้อีกสองเมตรนะครับ แล้วก็ลงอีกสองเมตร ถึงจะเป็นตัวสระนะครับ พื้นสระ แล้วก็มีหลุมสะดือบ่อนะครับ ไว้ตรงกลางบ่อนะครับ ขนาดสี่คูณสี่นะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณสามเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คันสระกว้างแปดเมตรนะครับ สูงเมตรห้าสิบ ตัวคันสระนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีน้ำซึมหรือว่าน้ำออกนะครับที่นี่ อ่า หลายท่านอาจจะ มองดูทำไมสระมันรูปทรงแปลกๆ จะเหลี่ยมก็ไม่เหลี่ยมนะครับ ก็คือเราขุดเอาตามพื้นที่เลยนะครับ สองที่บอกว่าให้วัดขุดตามพื้นที่จริงเลย คือให้แบ่งเป็นตัวคันขอบนะครับ ด้านละแปดเมตรรอบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็คือวัดจากหลักคันที่ออกมานะครับ ตรงหลักปูนตรงต้นไม้นะครับ ออกมาด้านละแปดด้านละแปดนะครับ ที่เหลือเท่าไหร่ก็จะกลายเป็นสระไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม พื้นที่ขอบสระก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับ กว้าง แปด เมตร ขับรถวิ่งรอบได้สบาย แต่ตรงที่เป็นโซนตัวโคกนะครับ จะสูงกว่า ห้าสิบ เซนนะครับ สูงกว่าตัวคันก็คือ สอง เมตร แล้วตัวคันสระจะเมตรห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ เงียบสงบนะครับ แปลงนี้ก็คือเจ้าของอยู่ ต่างจังหวัดนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ก็ มาไม่ได้ เราก็จัดการให้เสร็จสรรพนะครับ ก็คือ วัดขนาดสระนะครับ แบบตรงไปตรงมา ความลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วัดส่งให้แกดูตลอดนะครับ ไม่มีลักไก่ไม่มีอะไรนะครับ ทำตรงไปตรงมาครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเป็นงานขุดสระแล้วก็เอาดินขึ้นมาถมเฉยๆนะครับ จะประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่แปลงต่อไปนะครับ ที่ อำเภอไผ่สาลีนะครับ นครสวรรค์นะครับ เป็นงานขุดสระปรับพื้นที่เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นสระทรงใบพัดนะครับ ก็คือขุดให้เข้ามุมนะครับ แล้วก็กางเป็น ด้านโค้งนะครับ ในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ใบพัดพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ที่ไผ่สาลีนะครับ ก็งบเบาๆนะครับ เจ้าของตั้ง ตั้งงบไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผม พรุ่งนี้เราก็จะทำการย้ายพวกเครื่องจักรไปลงนะครับ ห่างจากตัวพนมรอกที่เราอยู่ประมาณ สามสิบสอง โลนะครับ อันนี้ผมจะให้ดู บุ้งกี่ที่เป็นใช้ปีกเสริมนะครับ นี่ครับบุ้งกี่ใช้ปีกเสริม จะประมาณนี้นะครับ เวลาขุดก็จะ ได้เป็นรูปร่องเหมืองมาเลยนะครับ แต่ก็เหมาะสำหรับ ถ้าร่องเหมืองนะครับ ก็เหมาะสำหรับบุ้งเหมืองใหญ่ๆนะครับ กว้างสัก สามเมตรขึ้นไปนะครับ จะเหมาะมากตัวเนี้ย แต่บางเจ้าก็ชอบบางเจ้าก็ไม่ชอบนะครับ บางเจ้าก็ชอบเป็น slope บุ้งกี่ slope ปากล่างแคบเหมือนเดิมครับ อันนี้มันจะปากล่างกว้าง เก้าสิบ เซนเกือบเมตรหนึ่งนะครับ เวลาขุดจริง แต่ก็ให้ค่า slope ได้ที่นอนเหมือนกันครับ ไม่แพ้บุ้งกี่ slope เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ